โยมมาทำอะไรเอ่ย
พระอาจารย์
อ๋อ
จะมาถามพระอาจารย์ว่า จะมาปฏิบัติธรรมที่เนี่ย
อ่า
รับไหมคะ
เดี๋ยวต้องถามดูก่อนว่าเคยปฏิบัติแบบไหนมาบ้าง
อ๋อ ดูมันนี่ก่อนก็ได้ เมื่อกี้มาไปเจอตรงนั้นเมื่อกี้เจอยมแดง
เออ อ่า
พอดีเลย
ใช่ใช่
ฉันไปเห็นสองห้องนั่งอยู่ฉันรู้ฉันเคยปฏิบัติฉันก็เลย
อ๋อเคย
ไม่กล้าเรียก โอ้ไปจับปินโตที่เขาเขาพูดมาว่ามีปินโตฉันอยากอยู่อย่างสงบสงบค่ะแล้วฉันไม่กินชูรสฉันไม่กินอะไรทั้งสิ้น
เคย อ๋อ อ่าได้ได้
มาตรการค่ะ ขึ้นขึ้นไปได้ไหมคะ
อืม กินได้
ขึ้นได้ไหมคะ
เดี๋ยว
โอ้พระอาจารย์เห็นไหม เดินขึ้นมาสิ ฉันตามหามันตั้งนานแล้วใกล้บ้านตอนนี้ฉันอายุมากแล้วอะ
เหรอ
อ๋ออายุมากแล้วบอกเออทำไมมาเจอช้าไป
ก็ไม่เป็นไรหรอก
ยังทันค่ะฉันพอเดินไหว
ยัง ยังยังพอเดินได้ยังพอปฏิบัติได้
อ่า เนี่ยตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว อ่า โยมชื่ออะไร
หทัยการสุภภัทรการ
หาหาหาไทยการ
ค่ะสุภภัทรการ
อ่า อืม แล้วคนนี้
น้องสาวค่ะ
อันอันนี้น้องสาวจะก็คือเป็นเป็นคนพามานะคะ
จะพามาค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่แหละ
สุภัตราค่ะ
ตุภัตรา
ทำงานโรงพยาบาลมการรักษ์ค่ะ
นะ อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง
ค่ะใกล้ๆเนี่ยถึง
นะ อ๋อแล้วช่วงนี้ยัง รับราชการอยู่
ค่ะทีเนี้ย
อ๋อ
สองวันเนี้ยก็คือลาพักผ่อนเดี๋ยวหนูก็อีกสี่เดือนกว่าก็เกษียณแล้วค่ะ
อ๋อ อีกสี่เดือนจะเกษียณ
ใช่ค่ะสี่เดือนจะหกสิบแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
น้อง
ค่ะ
อ๋อ
สาวผู้หญิงคนเล็ก
ทีนี้พี่สาวหนูก็เจ็ดสิบกว่าค่ะ
เหรอ แล้วแล้วโยมเคยปฏิบัติยังไงมาบ้างอ่าเคยไปปฏิบัติที่ไหน
แต่หนอง ที่ เมืองกาญจน์ครั้งแรกเลยนะเกิดมาในชีวิตที่บ้านฉันขายของ
อ่า อ่าอ่า
อยู่หน้าอำเภอท่าม่วง
อ่า
ขายของด้วยไทยเอกสารด้วยทีนี้ มันมีเหตุจำเป็นต้องไป ก็ไม่เคยไปส่งสิ่งกับใครไปเจอ
แล้วก็ ไม่ไม่เขาเขาสอนยังไงแนะนำยังไง
ค่ะ เขาสอนให้
เรื่อง
นั่งกรรมฐานเป็นแบบ
นั่นเนี่ย ทำแบบไหน
สอบอารมณ์ค่ะ
นั่นเนี่ยทำแบบไหน
สอบอารมณ์ก็คือ
มีมีมี มีอารมณ์อะไรบ้าง
ค่าย
บริกรรมอะไรไหม
มีค่ะก็ เขาให้พิจารณาว่า เวลาเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็ปฏิสังขายโยทุกวัน
อ่า
เอ๊แล้วทำไม
อ่า
ทำไมไม่รู้ ฉันไปนะ
เอาเอาเฉพาะที่เขาแนะนำเรื่องปฏิบัติอ่ะ
แนะนำให้ปฏิบัติเขาแนะนำฉันไป
อ่าเขาปฏิบัติแบบไหนเช่นพุทโธ
ฉันไม่เคย
ยุบหนอพองหนออะไรพวกนั้นมอมบริกรรมพวกนั้นมีไหม
ใช้ ใช้พุทโธค่ะแต่ว่า
อ่า
ฉันก็ใช้ได้ตอนนั้นฉันยังไม่เคยปฏิบัติแต่เคยเข้าวัดบ่อย
อ่าอ่าอันนั้นไม่เป็นไรแต่จะรู้ว่าเขาสอนยังไง
ค่ะ แล้ว หลวงพ่อก็จะนั่ง
อ่า
ก็เดินไปเป็นแถวไปเอาปิ่นโตไปเอากับข้าวค่ะ
สรุปแล้วเอาอย่างนี้นะอาตมาต้องการจะรู้ว่าโยมปฏิบัติอย่างไรเอาอย่างที่พุทโธมา
พุทโธ
แต่ที่นี่ไม่มีแบบนั้นโยมจะเอาไหมไม่มีไม่มี
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องมีคำบริกรรมแบบนั้น
ค่ะไม่เป็นไรก็ฉันนั้น
อ่าอ่า
ก็พอกุฏิใครกุฏิเขาเอาของพระมาให้อยู่
อันนั้นเอาเอาเรื่องการบริกรรมอย่างนี้ก่อน
นี่ค่ะบริกรรมเหรอ
คือไม่มีคำพูดอย่างนี้
ไม่ให้พูด
ไม่ไม่ไม่ให้พูดอยู่ในใจ
ปิดวาจา ปิดวาจา
ไม่ใช่ปิดวาจาแบบนั้นแต่ว่าไม่ให้มีคำพูดอยู่ในใจคำบริกรรมแบบนั้น
อ๋อค่ะแต่แต่ว่า พอสมมติเขาเอาข้าวมาเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องให้พร เขาจะเอามาเป็นแข่งให้เลือกแล้วก็เข้าไปกินเข้าไปกินในห้องอย่างนี้แต่ว่าใช้พุทโธ
ไม่ อันนั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรแต่ว่าทำไมจะต้องรับประทานอาหาร มันหิวใช่ไหมมันทุกข์ใช่ไหมอ่า
ทีแรกอะจะเป็นอย่างนั้นค่ะไปถึงเนี่ยวันหนึ่งสองวันทำไมน้ำเรากินไม่อยู่
อ่า
ไม่อยู่ตอนหลังนี้ได้ค่ะได้
อ่า
ฉันสองมื้อเอ้าตอนนี้ใช้ได้แล้วไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็ได้แล้วก็ปฏิบัติไป
อ่า อ่าอย่างนี้นะ
ค่ะแล้ว
ไอ้เรื่องอาหารนั่นแล้วแต่ตกลงกับแม่ครัวเขา
ได้ได้ฉัน
จะสองมื้อสามมื้อไม่มีปัญหาหรอก ไม่ไม่
สามมื้ออย่างนี้ดีกว่าไหมคะ
อ่า ก็ไม่มีปัญหา
ถ้าวันไหนฉัน
เพราะว่าปิ่นโตเขาจะได้เตรียมปิ่นโตไว้เช่นอ่าเราจะต้อง
ฉันกินยา โอ้
ฉันยาหลังอาหารก็ต้องกินยา แล้วก็เราก็เตรียมไว้ก็เตรียมไว้นะก็บอกเขาเอา
ใช่ค่ะนี่แหละ นี่แหละ อืม
เขาจะได้จัดไปให้ตามมื้ออะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าอย่างนี้ดีไหม ถ้าเจ๊เมื่อก่อนตอนสาวๆอะอธิษฐานได้
ยังไงก็
เราเราไม่ใช่เราขอสามมื้อก่อนแต่เราจะอธิษฐานจิตว่า
ได้ทั้งนั้น
อ่า
ขอสองมื้อดีกว่าศีลแปดมันจะได้ครบครบอย่างนี้เนี่ยได้ไหมเราว่านะ
ที่นี่ก็ไม่ได้จำกัดจะศีลห้าศีลแปดไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากว่าในกรณี
อ๋ออยู่อยู่ที่ตัวเราเองอืม อืม
จะต้องกินยาหลังอาหารมันก็สามมื้อ
ใช่ค่ะก็
แล้วแล้วมื้อที่สามเนี่ยอาจจะต้องคุยกับแม่ครัวเขา หรือเราอาจจะต้องเตรียมของเรามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลักษณะอย่างนั้นเพื่อหลังอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาดีกว่า
อ่าอ่า
หลวงพ่อคะอย่างนั้นฉันเอาอย่างนี้ดีกว่าหลวงพ่อเป็นพระครูเปล่าคะฉันจะเรียกพระครูไปเรียกหลวงพ่อก็ยังไงอยู่
อ่า ไม่ไม่ไม่ก็เรียกธรรมดานี่แหละ
เรียกเรียกคะ
เรื่องอาหารก็คุยกับแม่ครัวเขา
คิดคิดว่าไม่เอาดีกว่าค่ะ
นะว่าเราจะต้องการ อ่าสองมื้อนะอย่างเงี้ย แล้วที่นี่เขาก็ส่วนมากเขาก็ส่งส่งสองสองครั้งนี่แหละ
สสองมื้อ ค่ะสองมื้อดีกว่า
แต่ว่าบางคนนี่อาจจะเอาไว้มื้อเย็นอะไรก็ได้ถ้ามันเหลืออะไรเงี้ยนะแล้วก็ต้องทานยาอะไรอย่างเงี้ยเอาเรื่องอาหารก็โยมมาตกลงกับแม่ครัว
อ๋อแต่แต่อาหารนี้ตอนนี้ตัดไปเลยเพราะว่าฉันอย่างนี้พระอาจารย์ ปีนี้นะฉันย่างเจ็ดสิบสามแล้วถึงจะมามีมีกินยาบ้างมากินกินอาหารเย็นบ้างแต่ฉันก็ไม่สบายใจ
อ่า นะ อ่าก็แล้วแต่ อันนั้นก็แล้วแต่ อันนี้พูดให้ฟังว่าถ้าหากว่าจะเรื่องอาหารก็ต้องคุยกับแม่ครัวเขา
อืม ไม่ไม่ไม่นะคะตัดไปเลยเอาเอาสองมื้อดีกว่า
อ่าแล้วแต่โยมนะนะ
ค่ะ
อ่าก็คุย แต่เรื่อง เรื่องการปฏิบัติ
นี่นี่นี่
อาตมาเป็นคนแนะนำ
ค่ะใช้ไงคะ
ไม่ต้องมีคำบริกรรม
ไม่ต้องมีคำบริกรรม
อ่าไม่ต้องพุทโธไม่ต้องอะไรทั้งหมดอะ อยู่แบบปกติธรรมดาเอ่อจริงๆแล้ว เปลี่ยนเป็นรู้อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย ทุกต่างๆเริ่มตั้งแต่ตื่นนอน มีอะไรเป็นอารมณ์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน แล้วก็รู้เท่านั้นแหละ
อย่างนั้นก็คล้ายๆกับที่
ไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องบอกเขา อย่างตอนนี้มีทุกข์ปวดเมื่อยไหมอย่างเงี้ยให้ให้ให้ทุกข์เขาบอกเรา ลมพัดมารู้สึกเย็นร้อนไหม ให้รู้แค่นี้แหละ
นะเหมือนกันเหมือนกับ
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกเขาว่านี่คืออะไรนั่นคืออะไร ให้ให้ธรรมชาติเขาบอกเรา เรียนรู้ธรรมชาติตรงนี้นะไม่ต้องไปบอกเขา เนี่ยที่ที่พูดเนี่ยคือ บอกให้รู้เฉยๆแต่ธรรมชาติเขาไม่มีชื่อ เขาเป็นใบ้ ของจริงอ่ะเขานิ่งเป็นใบ้ แต่ที่พูดได้บอกได้นะไม่ใช่ของจริงนะไม่ใช่ธรรมชาติเขาหรอก
แต่หลวงพ่อฉันเคยนะที่ที่มาอยู่ครั้งสุดท้ายเนี่ยสามปีเลยฉันไปอยู่วัดสิโล ฉันปีสิบห้าคนมีฉันปฏิบัติคนเดียว
ไม่
แต่แต่ก็โดนแกล้ง
ไม่ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นมันเป็น
เป็นไอ้นะ
เมื่อกี้ที่โยมพูดอ่ะที่อาตมาพูดอย่างหนึ่งแล้วโยมไปพูดอีกอย่างหนึ่ง โยมจะไม่เข้าใจเรื่องที่อาตมาพูด เมื่อกี้อาตมาพูดเรื่องอะไร
หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องไปใช้บริกรรมอะไรทั้งสิ้นคือทุกข์คืออะไรเนี่ยก็คล้ายๆกับที่นู่นแต่ที่นู่นเขายังให้ไปสอบอารมณ์เหมือนเช่นว่าหลวงพ่อนั่งอยู่เนี้ยนะเราต้องเดินไปสอบอารมณ์ท่านรู้แล้วคนนี้เป็นไงทีแรกฉันจะไม่รู้
อันนี้ อัน อันนี้จะไม่มีแบบนั้น
ค่ะค่ะนั่นแหละ
แต่แต่เรียกคุยกันทำความเข้าใจ
ค่ะ
สนทนาธรรมสอบถามความเข้าใจ
เดี๋ยวต้องทดสอบไปเรื่อย
ถ้ามีสอบอารมณ์จะต้องมีส่งอารมณ์
ๆค่ะ
อย่างนั้นไม่เอา
นั่นแหละแบบนั้นนะ
ปฏิบัติแบบนั้นไม่เอา อันนี้อันนี้เรียนรู้แบบธรรมชาติ
ก็ดีแล้ว
เวลาลมพัดมาก็รู้สึกเย็นรู้สึกร้อนปวดเมื่อย
เนี่ยเหมือนกันค่ะฉันเดินนะเดินตรง
เนี่ยที่
ข้างๆไม่ใช่เหมือนกันอย่างนั้นแหละก็คล้ายๆกัน
ที่ที่โยมพอโยมพูดเรื่องนู้นนะที่อาตมาพูดอ่ะ
ต้อง
มันมันมันโยมจะไม่เข้าใจเรื่องที่อาตมาพูดเพราะโยมจะไปไปนึกถึงอีกอันหนึ่ง
แต่ก็ต้องหัดนะคะ
อ่าอ่าเอาตกลงเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาตามที่อาตมานำเสนอ
เอาอย่างนี้ ค่ะค่ะ
อ่าเอาที่มีตรงนี้แต่โยมไปเอาเรื่องอดีตมา
ค่ะ
มันก็จะไม่ไม่เข้าใจเรื่องปัจจุบันตรงนี้
อืม
ลมพัดมาก็รู้สึกเย็นกับร้อนจะไม่มีอย่างอื่น แต่ถ้าโยมไปเอาเรื่อง
ค่ะ
กลิ่นศพอะไรนู่นมานั่นเรื่องอดีต
ไม่เอาละ ไม่ไม่นะคะหลวงพ่อฉันรู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโยมเข้าใจเข้าใจตรงนี้นะ
ฉัน ค่ะ
คือพอโยมฟังแล้วโยมไปนึกถึงอดีต
ใช่มันมันจะ
และไอ้ตรงปัจจุบันที่อาตมานำเสนอไปโยมจะไม่เข้าใจ
นี่แหละนี่แหละก็หลวงพ่อ
เพราะฉะนั้นเอาเข้าแค่แค่ที่
ค่ะ
ที่อาตมานำเสนอแค่นี้พอ
ไม่ไม่
ตรงนี้ไม่มีกลิ่นศพไม่มีอะไรก็จบตรงนั้นไปไม่ต้องเอามา
ใช่ใช่ ไม่ไม่นะฉันจะต้องแบบต้องเอาตรงนี้ตรงนี้อย่างเดียวอะ
เอาเฉพาะปัจจุบันตรงนี้
จริงๆมันไม่นั่นเลยไม่ฟังให้ดี
อย่าไปเอาอันอื่นมาถ้าเอาอันอื่นมาตรงนี้จะไม่รู้เรื่อง
นี่เราให้หลวงพ่อฟังแต่เรามาตรงนี้เรา
อ่า
ไม่ต้อง
แต่เดี๋ยวหลวงพ่อฉันรู้นิสัยตัวเองมันจะมีอะไรเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันเหมือนจะมาลองอะบางทีอะแต่เราต้องไม่เอาเราต้องเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฉันรู้ฉันเข้าใจ
อ่าก็รู้แล้วเอาเฉพาะตรงนี้แหละ
แต่คงจะต้องใช้ประมาณนึง
แต่ถ้าหากว่าไปเรื่องของอดีตเรื่องอนาคต โยมจะไม่รู้ที่อาตมานำเสนอไป
ก็นี่แหละ
แล้วจะคุยกันคนละเรื่อง แล้วจะไม่รู้เรื่องโยมมันนะ ไม่รู้เรื่องเราก็ว่าเอาไปปรุงแต่งเรื่องอดีตเรื่องอนาคต แล้วปัจจุบันตรงเนี้ยก็ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นต้องเอาแค่รู้ว่าอ่าไปคิดถึงอดีตก็ให้รู้แต่ว่าเอาปัจจุบันตรงนี้เท่านั้นนะ
มันจะมีแทรกขึ้นมาฉันฉันเคยค่ะแบบ
แค่รู้แต่
ปิดวาจาเราด้วยไม่ได้พูด
แค่รู้แต่ว่าไม่ต้องไม่เอามาปรุงแต่งเพราะตรงนี้ไม่มีอย่างนั้นเอาเฉพาะตรงนี้ปัจจุบันนี้
เนี่ยเอาปัจจุบันนั่นแหละ
เอออดีตไม่เอาอดีตมันผ่านไปแล้วเห็นไหมฮะอนาคตก็ยังไม่มา เอาปัจจุบันตรงนี้แหละเราจะคุยเรื่องเดียวกันแค่รู้ว่า
ไม่ใช่ลืม
ใจเข้าไปเรื่องอดีต
มันเป็นอดีต
ไปเรื่องอนาคต
ตอนนี้เราปัจจุบันอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็กลับมารู้ตัวปัจจุบัน เห็นไหมอดีตมันเป็นภาพพจน์
แต่แต่ตอน แต่ตอนเนี้ย
อนาคตเป็นความฝัน ปัจจุบันเป็นความจริง
ความจริง
อ่ามารู้ตัวกับปัจจุบัน ไปอดีตอนาคตก็แค่รู้แล้วก็กลับมารู้ตัวปัจจุบัน
เมื่อกี้ฉันฟัง
เนี่ยไปทางตา ก็กลับมารู้ตัวปัจจุบัน ไปทางหูก็กลับมารู้ตัวปัจจุบัน ไปเรื่องอดีตอนาคตก็กลับมารู้ตัวปัจจุบัน เนี่ยมาตั้งที่ปัจจุบันตรงเนี้ย และอดีตอนาคตมาจากไหนก็ไปจากปัจจุบัน อดีตอนาคตก็เพียงแค่รับรู้ว่าเขาไปเพราะมันเคยมีแต่ว่าปัจจุบันตรงเนี้ย เวลาสติสัมปชัญญะเกิดได้ก็เกิดที่ปัจจุบัน อนาคต ก็ยังมาไม่ถึงอดีตก็ผ่านไปแล้ว เอาปัจจุบันดีกว่า ตกลงตามนี้
ได้
มารู้เนื้อรู้ตัวปัจจุบัน แค่นี้แหละ
เมื่อกี้ฟังโยมแดงพูดโอ้โหฉันได้แล้วนะข้อหนึ่งอ่ะเพราะกับข้าวฉันไม่กินชูรสฉันไม่กินพวกน้ำตาลเยอะๆกับข้าวนะเยอะแยะนะหลวงพ่อแต่แต่ฉันไม่นะฉันกินกินข้าวกับผลไม้มา มาไอ้นั่นแล้วรู้สึกว่าหลายปีแล้วกินกินหมูชิ้นหนึ่งเมื่อสองสามวันเนี้ยมันเหมือนมันเหม็นเหม็นข้าวเหม็นเนี่ยเนี่ย
อ่า อ่า โยมก็คุยเรื่องนี้คุยกับแม่ครัวเขานะฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรเขาทำมาได้ทุกอย่างแต่แต่ฉัน
อ่า
แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่พอใจนะ
ทีนี้ ตาอ่า
ไม่ไม่พอใจที่จะกินนะให้บอกฉันไม่บอกไม่เป็นไรฉันง่ายๆเลย
อ่าก็เราทำเองไม่ได้
ตรงเนี้ยดี
แล้วทีนี้พุทธเจ้าก็สอนว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่น พึงทำตนให้เป็นคนเลี้ยงง่าย ถ้าเรื่องมากเดี๋ยวเขาก็ไม่ทำให้กิน
ฉันเลี้ยงง่ายอยู่แล้ว
ก็ต้องไปทำกินเอง
โอ้หลวงพ่อที่บ้านนะ
เนี่ยเพราะเราทำเองไม่ได้
กับข้าวดีๆนะฉันไม่ค่อยนั่นหรอก
แล้วเปลืองยา
สังเกตกิน
ถ้าอาหารมันแสลงต่อโรคเปลืองยาเราก็งดตรงนั้น
กินหมูลงไปนะไก่ลงไปแจงแล้วเดี๋ยวทำไมท้องอืดแท้
อ่านั่นแหละ เอาเว้นเว้นของแสลงแล้วก็กินยา โรคอ่ะ มันเกิดจากอาหารเราก็ต้องเว้นของแสลง
ฉันต้องไปบอกโยมแดงว่าไม่เป็นไรทำอะไรฉันกินได้ทุกอย่างเมื่อกี้เขาว่าเออดี
เออ นั่นแหละแต่ถ้าถ้าหากว่ามันกินไม่ได้ก็ทิ้ง
ฉันกินได้
นะ
ฉันชอบเอาผลไม้ไปกินกับข้าวแล้วไอ้พวกนั้น
เอ่อ อ่าหรือไม่ก็เอาอะไรที่โยมสะดวกถนัดก็หามาแล้วก็ฝากเอาไว้ตู้เย็นก็ได้
อืม ไม่ใช่ค่ะเอ่อหลวงพ่อ
เช่นชอบผลไม้ก็ไปเอาผลไม้มาใส่ตู้เย็นไว้
หลวงพ่อมันจะเกิดเองจริงๆนะฉันนะเมื่อสามสี่ปีนะทีวีก็ไม่ดูอยู่ๆก็กินข้าวไปปนผลไม้แล้วแล้วชีที่ที่วัดศิโลเขาว่าไงมะโอ้โหแม่การกินเหมือนในนั่นเลยเขา คือเขาว่าฉันฉันรู้แต่ฉันไม่พูดอะไรเลยฉันคิดว่าเขาไม่รู้เขาถึงพูดถ้าเขารู้เขาคงไม่พูดฉันก็เลยไม่พูดว่าว่า
ไม่ เอาเอาตรงนี้แล้วกันตรงที่ว่าตรงไหนที่โยมอาหารไม่สะดวกโยมหามาเอง
ค่ะนั่นแหละ
ผลไม้หามาเองใส่ตู้เย็นไว้
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยฉันง่ายๆที่สุด
หรือหรือบอกเขาไว้นะ
เมื่อกี้บอกแล้วค่ะบอก
ให้เขาไปหาให้เขาไปหาไว้
ยมแดงถ้าถ้าฉันอยู่
อืม
นะไม่ต้องเลยมีอะไรนะฉันไม่เป็นคนที่กินง่ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรด้วยดีแล้วแหละ
อ้าว อ่า อ่านั่นแหละเดี๋ยวคุยกับโยมแดงเขาเรื่องอาหารต้องคุยกับแม่ครัว
คุยแล้วเมื่อกี้บอกหน่อยเดียวเขาว่าโอ๊ยสาธุขอให้มีบารมีฉันนั่นแล้ว <laughs> บอกได้ทุกอย่างเลย
อ่า ใช่ อ่า มาแล้วมาแล้ว
เอากาแฟมาแล้ว
อ่า
<laughs> ดีแล้วจะได้บอกเลยบอกว่า
อ่า
เออแต่เราจะมาอยู่เมื่อไหร่แล้วพร้อมเดี๋ยวก่อนเราต้องเอาเครื่องใช้ส่วนตัวมาเนอะ
ชุดไหนก็ได้ไม่ไม่จำเป็นไม่
หลวงพ่อต้องเอาพัดลมมาไหมคะมันร้อน
มีมีอยู่
มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีมีทุกห้องแหละ
อืม
นอกจากมันไม่พอใช้ก็
ค่ะ
อาจจะหามาใหม่เดี๋ยวลองดูมีนะมี
เดี๋ยว แต่แต่ฉันไม่ ไม่อะไรมากมาย <laughs> เนี่ยถ้ามีเนี่ยมันก็
ก็ ก็ทำให้มันง่ายๆ
ง่ายอยู่แล้วค่ะหลวงพ่อ
ถ้ามันยากเดี๋ยวก็แม่ครัวก็จะลำบากเรื่องเรื่องอาหารการกิน
เมื่อกี้บอกลุงแดง
ใช่ไหม
ฟังตามเอาข้าวต้มอยู่แล้วนะซาลาเปานะ
แล้ว
เออลองคุยกับแม่ครัวเรื่องข้าวต้ม
ลุงแดงฉัน ฉันจะมาวันไหนไม่รู้นะฉันฉันมารู้กฎตรงนี้แล้วฉันบอกเมื่อกี้ผ่านมาแล้วหนึ่งฉันดีใจมากโยมแดงบอกว่าถ้าไม่
อืม
กับข้าวอะไรถ้าเราไม่ชอบก็ให้บอกได้บอก
แพ้อะไรอ่ะ
คือโยมแดงทำยังไม่ไม่เป็นไรฉันไม่เคยแพ้อะไรเลยโยมแดง
อ้าว
ง่ายๆเป็นคนที่ก็กินข้าวต้มอยู่ที่บ้านนะกลับไปเนี่ยกลับไปจากวัดนะไม่ใส่เลย
อ่า
น้ำปลาแล้วกินเข้าไปได้ยังไงเขาถามกันฉันกินได้อ่ะ ฉันกินข้าวกับ
อ้าวตก
ส่วนมากนะ ตอนนี้
อีกแหละตอนสาวๆก็มาไม่ได้หรอกก็ต้องรอ
อ่าใช่ต้องทำ
ขายของ
ต้องทำนู่นทำนี่
อ่า
ขายของ
พอแก่แล้วก็เกษียณแล้วไง
มาอยู่จะมาอยู่ได้จริงจังอยู่ได้จริงจังตอนที่แม่เสีย
ใช่
อ่า
อ๋อ
อืมแม่เสียไปแล้ว
ก็ มาตามเหตุปัจจัย
ค่ะ
นะ
แต่แต่ตอนเนี้ยฉันก็ไม่รู้ว่า
ถ้า เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยบางทีรู้ก็อาจจะมาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะขายของอยู่
เพราะว่าเออมันมีหน้าที่การงานที่จะต้องดูแล
ชีวิตแม่ค้าเป็นอย่างนี้แหละ
ครอบครัว ใช่ไหมฮะ
เก็บกวาด
ข้าวเครื่องไม่ค่อยดี
ใช่ไหม
คราวที่แล้วมาแค่กี่วันเอง
ใช่
ที่หนูรู้ได้ก็เพราะว่า
แดงจำได้
เออมีคนบอก
ครูครูที่
จำได้ค่ะที่ครูกบไปส่งไงคะ
ครูที่เกษียณแล้วของธรรมการอ่ะพอดี
ตอนนั้นมาก็มีท่านนัท
โอ้
หนูไปงาน
กับอาจารย์อาจารย์บุญมี
อ่า
งานไอ้เนี่ยค่ะ
อ่าถ้าจำได้โอเค
ขึ้นเสาเอกเนี่ย
สองปีกว่าแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไร
อ่า
แล้วแดงมัน
ไม่เจอกันเขาบอก
บางทีบางทีเหตุปัจจัยมันยังไม่พร้อมอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล
ใช่ค่ะ
คราวนี้มาก็
ไม่รู้อ่ะ
ได้แต่ผ่าน
แดง
นะ
ไป
บอกว่า
ผ่านไป
อ่า
ถ้าแดงมาแดงจำ
เฉยๆน่ะเพราะ
ใช่ก็
แล้วฉัน
ว่า
อย่างนี้
ชอบทางนี้อ่ะ
แต่ชื่อเล่นไม่ได้
ชุดขาวน่ะ
ใช่
แต่แดงก็
ชอบตั้งแต่
ก็
จำได้
เด็ก
ก็มันเรียกว่าไปตามเหตุปัจจัยมันแล้วก็มาตามเหตุปัจจัย
ถึงถึงเวลา
อืม
ได้เวลา
แล้วอ่ามันได้เหตุปัจจัยเวลามันพร้อมมันก็มา
เนี่ยฉันอยู่วัดศิโลนะฉันไม่ได้นินทานะฉันไม่ได้สบายใจเลยน้องถามว่าไปอยู่ได้ยังไงต้อง
เห็นไหมฮะ อ่า
เออเราเราไปเจอทั้งสององค์เลย
ต้องต้อง สามสี่ปีบอกอยู่ได้
แต่ที่ที่เอ่อที่ที่
เราต้องทนอยู่
อืม
เขาสนามชัยแล้ว
ให้ได้เอาจริงๆ
เออเพราะนั้นไม่ไม่มีปัญหา เราเราเออบอกคุณกบแล้วว่าเราเราทราบแล้วว่าตอนนี้พระอาจารย์บุญชูท่านอยู่พระอาจารย์บุญมีท่านไป
เออเดี๋ยวนั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนหลวงพ่อถ้า ถ้าพร้อมแล้วนะเดี๋ยวจะส่ง
วัดพระแก้ว
อ่า